สวัสดีครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะฮะ กษิภัท สุขอำนวยนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อหรั่งนะครับ จากช่อง Chevrolet อัปเดตโปรโมชั่น Channel นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อได้นะครับ ทาง Facebook Fanpage Chevrolet อัปเดตโปรโมชั่น เหมือนกันเลยนะครับ กับวันนี้นะครับ กับภารกิจ วันนี้ของผมนะฮะ ก็คือการพารถคันนี้ครับ คันที่ขับอยู่ สีน้ำเงิน บูมีอเวคันนี้นะครับ ไปส่งมอบลูกค้าอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิป ที่แล้วก็คือไปที่ชลบุรีนะครับ แต่นั้นอยู่ที่อมตะ สำหรับวันนี้อยู่ที่บ้านบึงนะครับ พิกัดวันนี้ก็คือลูกค้านัดรับรถที่โลตัสบ้านบึงนะครับผม กับโปรโมชั่นที่ลูกค้า จัด กับทางผมนะฮะ คันนี้ลูกค้าดาวน์ 25% นะครับ ลูกค้าต้องการค่างวดที่ลูกค้าต้องการที่จะผ่อนไหวครับ ลูกค้าเลยดาวเยอะที่ 25% นะครับ และเนื่องด้วยรายได้ของลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้ากู้กัน 2 คนสามีภรรยานะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ดาวน์ 25% ก็ไฟแนนซ์ก็อนุมัติง่ายครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเคสนี้นะครับ อันนี้คันนี้นะครับ ลูกค้าแต่ตกแต่งทุกอย่างลูกค้าเป็นคนดีไซน์ เป็นคนเลือกล้อเอง ดีไซน์เอง แผ่นปิดท้าย ซิ่งด้วยนะฮะคันนี้ใส่แผ่นปิดท้ายซิ่งใส่ ค้ำซี ค้ำท้ายให้ด้วยครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันครับ พิกัดวันนี้ที่โลตัสบ้านบึงนะครับ กับการส่งมอบรถยนต์ Chevrolet X-Cab LT ตามโปรโมชั่น ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ขอให้ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โลตัสบ้านบึงนะครับ ตอนนี้ผมขับรถมาถึงที่โลตัสบ้านบึงเรียบร้อยแล้วนะครับ กับภารกิจส่งมอบรถยนต์เชฟโรเลต ป้ายแดงคันนี้ครับ รถใหม่ป้ายแดงแต่รถสีน้ำเงินนะครับ กับรุ่น X-Cab LT แต่คันนี้ก็คือลูกค้าไม่ได้โหลดนะฮะก็เลยมองดูเหมือนรถจะสูงๆหน่อยนะครับแต่ก็สูงจริงนะครับคันนี้นะครับ กับคันนี้นะครับ ล้อที่ลูกค้า เลือกก็คือเป็นล้อเวลครับเวลขีดแดงนะครับ ตอนนี้ของขาดตลาดนะครับแต่ก็คือลูกค้ายังได้อันนี้อยู่นะฮะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ น็อตสีแดงฝาครอบสีแดงลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยนะครับ แล้วก็ยางซีรีส์255 55 18นะครับคันนี้ไม่โหลดนะครับ เนี่ยครับ อันนี้สวยเลยฮะสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ใส่ซีรีส์เท่ากันเลยครับ255 55 18นะครับ ไม่โหลดเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยฮะ ด้านท้าย มีแผ่นปิดท้ายซิ่งให้นะครับแล้วก็มี ค้ำสีให้นะครับ ฟรีครับผม อันนี้ฟรีครับลูกค้าเลือกเงื่อนไข โปรโมชั่นก็คืออันนี้คือแต่งตกแต่งฟรีให้นะครับ นี่ฮะของเดิม คืนให้ลูกค้าตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านในนะครับ สำหรับโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับดาว 25% นะครับ เนี่ยฮะก็คือเหมือนกัน ไม่ว่าจะดาว 15% 20% 25% นะครับ ของแถม ได้เหมือนกันนะครับมีกล้องหน้ารถพร้อม memory ให้นะครับมีที่วางแก้วน้ำมีให้2ฝั่งเลยนะครับ นี่ แล้วก็ ด้าน แคปก็มี เป็นผ้าคลุมรถให้นะครับของแท้จากศูนย์นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวรอลูกค้ามาตรวจรถแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายรูป เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับวันนี้นะครับกับการส่งมอบรถยนต์เชฟโรเลตป้ายแดง โอเคครับ สวัสดีครับ ขับไม่ดี ขับจะโดนโหลดไปไม่ไหวเวียนหัว ไปรับไหม
สมัยก่อนมันอะไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ช้า ช้ามันถูกปะ
โอ้มันจะเคาะเอาเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ลูกค้าได้ทำการเซ็นเอกสารเรียบร้อยมาแล้วครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในโลตัสบ้านบึงนะครับ กับเจ้าของรถ X-Cab LT สีน้ำเงิน คันนี้นะครับ อันนี้คือเจ้าของรถนะครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เซ็นเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างฮะรถสวยไหม
สวยครับ
สุขใจไหมครับ
ใช่
อันนี้ใครเป็นคนเลือกสีน้ำเงิน
แต่
คนเลือกครับ
อ๋อแล้วการแต่งรถนะครับ
แฟ
ก็คุยกันบ้างครับ
แล้วตังค์ใครจ่ายไม่มี <laughs> โอเคหยอกหยอกครับผมก็เป็นไงบ้างฮะตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่เริ่มต้น
มัน
อธิบายให้ลูกค้าฟังหน่อยเพราะว่าตอนนี้ลูกค้ามีหลายท่านที่เขาสนใจอยู่แต่เขายังไม่กล้า
ง่ายๆครับแค่สนใจก็แค่ เฟซถามไปถามพี่เขา
พิมพ์เข้ามา
พิมพ์เข้ามาก็ได้ครับ
ครับผม
เช็ด ไปแล้วไอ้เฟซ
ตอนแรกผมก็ดูใน YouTube อะครับก็ดูไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็ดูไปหลายที่ครับดูไปเรื่อย
ก็คือ
ไปเจอของพี่เขา
ไม่ต้องโทรก็ได้พิมพ์มาถามก็ได้
พิมพ์มาถามก็ได้
แชทไปถามพี่ก็ตอบว่า
ถ้าไม่อยากคุยกับผมก็พิมพ์มา เนาะ แล้วก็ผมก็ใส่รายละเอียดมาให้
ค่ะ
นะครับลูกค้าก็พิจารณาอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
อาจจะไม่มีที่ผมที่เดียวก็ได้ดูหลายที่อะไรเงี้ย
ดูหลายที่เหมือนกันครับ
แล้วสุดท้ายลูกค้าก็เจาะจงไปที่ผม นะครับ แล้วก็กระบวนการไฟแนนซ์เป็นไงครับ
คือก็
ง่ายไหม
เตรียมเอกสารเฉยๆครับ
ง่าย
ง่ายเนาะ
แล้วก็รอเซ็นแค่นั้นเอง
แล้วได้ทำเรื่องจองก่อนไหม
ไม่ไม่
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
ไม่
รอเอกสารผ่านก่อน
อ๋อ อันเนี้ย
ก็คือทางเซลล์แจ้งมาว่าเอกสารผ่านอะไรผ่านก็คือ ถึงได้โอนเงินจอง
ก่อนที่จะโอนคือลูกค้าก็คือเลือกล้อเลือกอุปกรณ์
เลือกสีเลือกอะไรเรียบร้อย
เรียบร้อยก่อนนะเพราะผมก็ไม่ได้รีบเร่งให้ลูกค้าต้องทำเรื่องจองถ้าลูกค้ายังให้ข้อมูลผมไม่ได้
ใช่
เนาะ แล้วพอดีเห็นแว็บแรกเป็นไงฮะ
สวยครับ
กับรูปถ่ายไม่เหมือนใช่ไหม
ตามที่
ไม่เหมือนไม่เหมือน
<laughs> ไม่เหมือนผมถ่ายยังไงไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือน
ใช่
มาเห็นของจริงสวย
สวยมากเนาะ โอเคก็ อันนี้เป็นรถคันแรกหรือเปล่าครับ
ใช่
อันแรกตื่นเต้นมากดีใจมาก
อ๋อ <laughs> ก็โอเคครับก็ลูกค้า หนึ่งก็คือเลือกเชฟโรเลตเนาะ
ค่ะ
ทั้งที่มีเพื่อนใช้หลากแบรนด์แต่ลูกค้า เป็นเชฟแล้วก็เลือกที่ผม
ใช่เจาะจงที่
อันนี้
ดีใจที่เซลล์เนี่ย
โอ้อันนี้ดีใจขอบคุณมากที่เลือกผมนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็ขอให้ลูกค้าใช้รถด้วยความสนุกเนาะแล้วก็ขับรถระมัดระวังนิดนึงเพราะรถยังใหม่อยู่เนาะนะครับ เดี๋ยวก็เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ ลองรถไปด้วยในตัว
ไม่ชอบซิ่งครับ
<laughs> ไม่ครับขับไปเพราะรถหนึ่งก็คือลองเครื่องยนต์ลองความเงียบลองทุกอย่างเครื่องเสียงอะไรเงี้ยลองการขับขี่นั่นเองนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกลับมาถึงที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับ กับเคสที่อยู่ บ้านบึงนะครับชลบุรีบ้านบึง ที่โลตัสบ้านบึงนะครับ กับลูกค้าก็คือเขาทำงานอยู่ที่ฟาร์ม เลี้ยงไก่นะครับสองสามีภรรยานะครับ แล้วก็คือศึกษามาแล้วก็ตกลงมาที่ผม ตอนนี้ผมก็ส่งมอบรถตามที่ลูกค้าตั้งใจไว้ ตามที่ลูกค้าเลือกผมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นแบบลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็สามารถ ทักเข้ามาติดต่อได้นะครับ ทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ทาง Line แอดนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะแปะลิงก์ไว้ตามด้านล่างของช่องนะครับ ถ้า YouTube ก็คือสามารถคลิกที่สามเหลี่ยมด้านล่างนะครับ คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าทาง Facebook ก็จะแปะลิงก์เป็นข้อความไว้ให้ลูกค้าสามารถเข้าไปคลิกแล้วก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สงสัยก็โทรมาได้เลยนะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลากลับก่อนนะครับ พอดีตอนนี้กลับมาถึงที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลากลับก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ